สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันใน
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ
ยิปซีโอสิริกร สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานกันไปแล้ว ท่านอาจารย์โอก็จะมาคุยกับพวกเราเหมือนเดิม อย่าลืมแชร์ออกไปครับ ในรายการของเราต้อง 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น ท่านอาจารย์โอก็มาทำรายการอยู่ทุกวันเหมือนเดิม นะ แรงใจนะครับนะที่จะทำให้อาจารย์โออยู่ได้ นะต้องมาดูดวงคนละ 9,999 ดวง นะ เร็วเซ่ กดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์ เพียงเท่านั้น เร็วเซ่นี่ กดแชร์ออกไปแซ่เร็ว เร็ว ดู ต้องมีผู้แชร์นะถ้าไม่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อหรือหลังชื่อเนี่ยเราไม่ดูนะ ต้อง 9,999 แชร์จริงๆนะครับนะ อย่าลืม เดี๋ยวอาจารย์โอมองหน้าอาจารย์ทำไมฮะ อาจารย์โอเนี่ย ช่วงนี้ไม่ค่อยอยากจะคุยกับใคร ไม่ค่อยอยากจะเซดนะ นะอย่านะอย่าดู นะ อาจารย์
เก็บเสียงและอ่านโจทย์
โอพูดสงวนท่าที ฉายาแดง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  ฮะ เนี่ยอาจารย์ท็อปได้หลับไปพักใหญ่ร่างกายเลยฟื้นตัวขึ้นมาหน่อยนะ
ได้หลับสบายตำแหน่งที่เย็นที่สุดในบ้าน
ตำแหน่งอะไรอาจารย์โอ้ เดี๋ยวต่อไปก็ไอ้นี่ไงเอาแอร์ไง ไปถอด แอร์ ดูดเลือด มา กดแชร์ออกไป
อยู่ดีๆก็มาด่าโอ้เฉย
ด่าอะไร
ดูดเลือดอ่ะ
ดูดเลือด กดแชร์ออกไป
ว่าเป็นเห็บเหรอ
เร็ว
ว่าเป็นเห็บเหรอ
ไม่ปูนมันดูดเลือดคนปูนน่ะโดยหลักจริงอะปูนนะ มาแล้วนิด
จะให้ทิ้งแล้วใช่ไหม
ไม่ให้แชร์ก่อนเดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะต้องมีคนถามประมาณ99คนขึ้นไปนะเดี๋ยวจะตอบให้ นะรอก่อนนะ ต้องให้ครบ99คนขึ้นไปก่อนเข้าใจเปล่า
เบื่อจะคุยแล้ว
เนี่ยฮะ
อะไรก็โม้ตลอดเลย
อ้าว อาจารย์โอไง ผู้เข้มแข็ง เช้าไม่ยอมนอนเสียงเลยไม่ค่อยจะดีร่างกายไม่ค่อยได้พักผ่อน เดี๋ยวต้องย้ายไอ้นี่พัดลมข้างล่างไปไว้ตรงใกล้ๆแถวนู้นแล้วเรามีปลั๊กเฉพาะ กดแชร์ออกไปแซ่
เวลานอนเมื่อก่อนอ้นถึงเอาโต๊ะออกไงมายุชิดตรงนี้อ่ะ มันมีโต๊ะบังอยู่ แล้วยิ่งวางของอีกนะ บังมิดเลยอ่ะ เย็นเท้าอย่างเดียว เท้าโผล่ ไม่ขำเหรอ
เดี๋ยวก่อน กดแชร์ออกไปแซ่
อันดามันนิด
เอาว่ามา
อาจจะดูเรียกว่าสวยและรวยมากนะคะการเงินจะมีเข้ามาไหมคะ
การเงินจะมีเข้ามาไหม ยังลำบากยากแค้นครับดาบเยอะครับ ไปต่อครับ
การเงินมีรูรั่วนะคะ อิงค่ะความรักกับคนรักใหม่เป็นยังไงบ้างคะ
คนรักใหม่นะไพ่บอกมีแต่ความเครียดครับช่วงนี้ครับ3 วันนี้
ดูแค่3 วันเท่านั้นนะคะของทุกคนเลยนะ แชร์แล้วค่ะตาลเดือนนี้การเงินจะผ่านไปได้ด้วยดีไหมคะ คุณตาล
คุณต้องอดทนนะต่อสู้ไป
ถ้ามีงานทำยังไงก็ผ่านไปได้ค่ะ แชร์แล้วฝนจะเคลียร์ปัญหารักสามเศร้าได้ไหมคะ สามีจะแก้ปัญหาอย่างไรคะ อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ดูนะครับอันนี้เราไม่ดูนะครับนะ
เพราะเราไม่ได้รับดูข้างหน้านี้ตั้งนานแล้วค่ะเรื่องนี้ ถ้าอยากดูนะดูส่วนตัวทางแชทมามีค่าครูนะคะ
มาในเพจนี้ได้เลยนะครับนะ
เพราะว่าอะไรเพราะไม่อยากจะเอามาประจานทั้งหน้ามันควรเป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่านะคะ
ขนาดไม่ได้ประจานยังโดนด่าเลยนะผมเบื่อแล้วเรื่องพวกนี้
เอางี้ คุณฝน ถามข้ออื่นนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพ การเดินทางการศึกษา แชร์แล้วจริงงานเย็บผ้าที่ทำอยู่ตอนนี้ เรื่องเงินเขาโอเคไหมคะ
เดี๋ยวดูให้แล้วกันนะ มีปัญหาอยู่ครับ กดแชร์ออกไปแซ่ เร็วอาจารย์โอ
มีปัญหาอันนี้เจาะได้ไหม
ไม่เจาะ มีปัญหา
ไม่เจาะเหรอ
ก็บอกแค่ปัญหาจะไปเจาะไหมอ่ะไม่ได้เงินได้ทองถ้าได้สัก999ตามเกณฑ์พลังจิตผมก็เจาะนะ นะ อย่างอาจารย์โอเนี่ยท่านดูคำถามแล้วเริ่มต้นคำถามแล้ว
หญิง30
ว่ามา
ตอนนี้อานนท์คิดอะไรกับหนูอยู่คะ
อานนท์
คิดยังไงกับหนูอยู่คะ
ดูว่าดีไม่ดีนะดีครับมีเมตตามหานิยมครับ
คิดดีค่ะ คิดจริงจังนะ
โดยมีอาจารย์โอ
หรือว่าอยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกัน
โดยมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในรายการทุกรอบ ดูหน้าตาท่านอาจารย์โอนี่มีพลังชั้นสูง เห็นไหม เห็นหรือยัง เห็นหรือยังเห็นแล้วใช่ไหมนี่อาจารย์โอ เป็นไร อาจารย์โอมึนหัว
มันจะ ลมมันจะขึ้น
อาจารย์โอมึนหัว เนี่ยอาจารย์โอเนี่ยนะเขาเหนื่อยหนักนะเนี่ยฮะวันนี้อุตส่าห์มาดูให้เนี่ยด้วยความเหนื่อยหนักอฝน
ฝนความรักมีสามีแล้วค่ะ
มันก็ดีอยู่แล้วเนี่ยเราให้เราดูอะไรอ่ะ
ก็นี่ไง จะเคลียร์ปัญหารักสามเศร้าได้ไหมคะเมื่อกี้ไง เขามาถามว่าความรักมีสามีแล้วค่ะ
แล้วดูแค่ว่าเป็นยังไงนะเป็นยังไงบ้างเขาก็
ช่วยเหลือเรื่องเงิน
เอา
มีการแบ่งปัน
เขาช่วยเรื่องเงินนะ
ช่วยเรา
โดยมีอาจารย์โอ
อาจ จะมีการช่วยเหลือเรื่องเงินซึ่งกันและกันก็ได้ หรือว่าฝ่ายไหนช่วยอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้อย่างนั้นก็ได้
โดยมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในรายการทุกรอบ ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธาน ก็ได้มาแล้ว นะ ท่านอาจารย์โอเนี่ยท่านทำงานหนัก เหนื่อย
จะออกยัง
ยัง ไม่หมดเวลาเลยเดี๋ยวโฆษณาก่อนก็ได้ เพื่ออาจารย์โอติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID Line โอ สิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครู ณ หน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรม จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะ ตามนี้ นะ เอาละเวลาของเราก็จะหมดลงแล้วนะครับ นะ ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานของเราเนี่ย ท่านก็จะกล่าวว่า เราก็ยังมีการดูดวงกันอยู่ นะแล้วใครที่ต้องการเรียนศึกษาเกี่ยวกับวิชาไพ่ยิปซี ท่านอาจารย์โอก็ยังมีตำราพร้อมหนังสือจำหน่ายอยู่นะครับนะ เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการศึกษาอย่างจริงจัง ต้องการรู้แบบว่าลงไปในส่วนลึกของตัวไพ่โดยตรง ติดต่อสอบถามกันได้นะครับนะไปแล้วนะครับนะถ้าเกิดไม่มีใครแล้ว ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธาน ท่านก็ทำงานหนัก เหนื่อย สาหัส เครียด นะ ท่านอาจารย์โอเนี่ย ท่านก็จะไปแล้ว
ยิปซีโอ้ สิริกรแล้วค่ะ
<laughs> ไปแล้วเอาไปแล้วนะ เปิดโอกาสแล้ว